สนุกสุดฉ่ำ พร้อมมอบความพิเศษสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลื่นประชาชนต่างหลั่งไหลมุ่งสู่งานสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ที่ลานวัดหัวดง ตำบลคลองเกต อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี นายนรินทร์ คลังผา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีเขตสี่ ประธานพิธีฝ่ายฆราวาส นายทรงรัฐ เผ่าเพ็ง ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน จังหวัดลพบุรี นายนครสิริมงคล บุญเกต นายมารวย คลังผา นายมนัส เทียนศรี พร้อมด้วยหัวหน้าหน่วยงานท้องถิ่น ท้องที่ พ่อค้าและประชาชนชาวอำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ในช่วงเช้า และถวายภัตตาหารเพล ถวายผ้าป่าสามัคคี พร้อมร่วมกันสรงน้ำพระ และรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ และปิดท้ายด้วย ฉ่ำกันทั่วหน้า ร่วมสนุกสังสรรค์เนื่องในวันประเพณีสงกรานต์ปีใหม่ของไทย เวียนมาบรรจบครบอีกปี ทั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระครูใบดีกาวัฒนา ทิตวัฒนเมธี เจ้าคณะตำบลวังจันทร์ รักษาการเจ้าอาวาส วัดหัวดง ประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์ภายในวัดทุกรูป วันสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้จัดขึ้นมาเพื่อความเป็นสิริมงคลของตนเองและครอบครัว รวมทั้งส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงามของไทย ส่งเสริมความรักความอบอุ่นในครอบครัวและสังคม ให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และมีความสมัครสมานสามัคคีในหมู่คณะ ตลอดถึงเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ใหญ่ ผู้มีพระคุณ รายได้จากการจัดงานประเพณีสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะนำมาบูรณะทางขึ้นบันไดเมรุ และโดมหน้าเมรุต่อไป โดยมีพระอธิการบุญเลิศ สุเมโธ เจ้าอาวาสวัดนกเขาเป้า ได้กล่าวสัมโมทนียคาถา เสร็จพิธี จากนั้นประชาชนที่เดินทางมาร่วมงานสนุกสนานเบิกบานใจกันทุกคน สังเกตจากสีหน้าของทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสที่มอบให้ต่อกันและกันตลอดพิธีงานค่ะ News ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน สนองแท่นสูงเนิน ผู้อำนวยการศูนย์ข่าวประจำจังหวัดลพบุรี ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน